กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมช่อง last Chanell อยู่กับเกม Minecraft ถังซานอีกเช่นเคยนะครับผมก็วันนี้เราจะมา เล่นให้ได้ถึงระดับ 50 นะครับ แล้ว ผมว่าผมกะจะแป๊บนึงนะครับ ผมก็กะจะ ทำ quest ของ ค้อนเห่าเทียนนะครับ คือการที่ผมอยากได้ทักษะของค้อนเห่าเทียน แต่ว่า ระดับมันยังไม่ถึงไงมันต้องใช้ระดับประมาณ 70 นะครับ ก็ประมาณนั้นนะ ก็ผมก็ รออะทุกคนมันก็ต้องรอให้ถึงระดับ70อะถึงจะใช้ได้อะ เพราะฉะนั้นเราจะไปฟาร์มที่ป่าสิงโตกันนะครับ อยู่ไหนนา โอ้นี่ อันนี้คือทักษะของเห่าเทียนที่ยังไม่ได้ปลดล็อกนะครับ ป่าสิงโต ผมจำไม่ได้ได้อยู่ไหนแป๊บนะ อันนี้น่าจะอันนี้นะครับป่าสิงโต ไปเลย เอ้ยอันนี้มันตัวลึกสุดผมชิบหายละเอ้ยไม่ใช่ป่าสิงโตนี่ อ๋อ ชิบหายแล้วทุกคน มันจะโหดไปเปล่าอ่ะ ลองดู น่าจะไหวอยู่ครับ แต่น่าจะฟาร์มง่ายนะฟาร์มชิลอยู่ตรงเนี้ย เพราะว่าระดับมันไม่ค่อยโหดมากนะครับคือน่าจะไหวมั้ง อุ้ยแรง ตึบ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  โป้ง เรียบร้อยทุกคน โอเค เรียบร้อยครับทุกคน โอเคทุกคน ตายซะ โอเคทุกคน อันนี้คือผม ขอทำอันนี้ก่อนนะครับแต่ว่าเอ้ย อ๋อผมจำได้ละอันนี้คือเราอยู่ตรงสำนักเห่าเทียนนะครับ ผมขอ ผมลืมไหมทุกคน เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขออันนี้ให้มันช้า <laughs> มันช้าเพราะผมลืมวะเนี่ย ขออนุญาตเปิด YouTube นะคะ อันนี้ ผมเจอแล้ว อันนี้ โอ้โห ไม่ ทุกคนไม่บอกผมเลย เห็นไหม ทุกคนผิดนะเนี่ย ทุกคนผิด โอเค ทุกคนมา เรามาถึง ส่วนลึกของป่าสิงโตแล้ว กระตุกอยู่นะ กระตุกอะเนี่ยทุกคน ตรงนี้กระตุกนะ คือเหมือนแบบตรงนี้ป่า คือมันเยอะไง แล้วสัตว์วิญญาณมันชุกชุม แล้วมันกระตุกไง กระตุก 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 ตายห่าอีกแล้ว ไม่เป็นไร ทุกคนตรงนั้น สัตว์วิญญาณ โอ้ โอ้ ตัวไรอะ โคตรโหด โอ้ย ระดับอะไร ระดับอะไรอะ โอ้ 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 ทุกคน ผมมาละ โอเค สัตว์วิญญาณ พันปีเราอะ เรียบร้อยทุกคน ตายหนึ่ง อุ๊ย ระดับหมื่นปี ก็เสร็จผมมาแล้ว ไอ้น้อง โป้ง โคตรแรง อุ๊ย กระดูกวิญญาณ ทุกคน สัตว์วิญญาณแสนปีโดยผมเก็บไปแล้วครับผม และผมก็ได้เกลือ โอเคครับทุกคน ระดับผม 50 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ได้เวลาหาวงแหวนวิญญาณที่เหมาะกับเห่าเทียนผมตอนนี้นะครับผม ระดับประมาณน่าจะประมาณหมื่นปีขึ้นนะครับตอนนี้ เดี๋ยวผมจะลองดูซับวงแหวนวิญญาณนี้ดูนะครับผม ก็ลองเลย ถ้าติดคือผมดวงดีมาก เรียบร้อยไม่ติดครับ อ่ะ โอเคผมก็หา วงแหวนวิญญาณหมื่นปีที่เหมาะกับผมตอนนี้นะครับ น่าจะประมาณ10,000 ปีไม่ก็20,000 ปีประมาณนั้นนะครับผม แต่อยากได้วงแหวนดำแค่ไหนตอนนี้ เรียบร้อยครับทุกคน ตรงนั้นน่าจะเหมาะกับผม หมื่นปีหมื่นเท่าไหร่20,000เอ้ยอะไร ไม่น่าติดเรียบร้อยไม่ติด เอ้ยกระดูกยานดอกอีกแล้วทุกคน โอ้ยแล้วกูก็มีอีกแล้วโอ้โห เรียบร้อย ทึบ9,000 ปี นั่นนะน่าจะเอ้ยตัวนี้น่าจะเหมาะกับผม30,000 ปีไม่น่าไหว ติดติดเถอะติดเถอะ อ้ายไม่ติด โอ้ไม่นะ เอ้ยหมื่นปี เรียบร้อยทุกคน เฮ้ย ติดเฉย 10,000 ปี ได้แล้วทุกคน เราได้ทักษะวิญญาณที่5แล้ว ระดับ10,000 ปี นะครับผม เรียบร้อย ป้องโคตรเท่ ไอตัวอยู่ข้างบนนั้นน่าจะโหดอยู่ อันนี้ระดับเท่าไหร่ เฮ้ย10,000 ปีอีกแล้ว นี่ เรียบร้อย ของย่าเงินคามนะอันเนี้ย โอ้ย ไม่ติด 1 2 3ไม่ติด 40,000 ปีไม่ไหวนะไอตัวนี้ผมไม่น่าไหว ไอที่ย่าง ฟาร์มนะครับ น่าจะประมาณ10,000 ปีประมาณนี้นะ ของเขาเทียน ไอ้นี่ระดับเท่าไหร่ เอ้ย 17,000 ได้อยู่ โอเค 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 ตัวไหน ไม่ได้ ไม่ได้ มันมีตัวหลักพันปีอยู่ ไม่ได้ ตอนนี้ไม่ได้หมดเลยนะ น่าจะประมาณ10,000 ปี ประมาณ 18,000 นะครับ โป๊ะ 12,000 ได้อยู่มั้ง มาทุกคน อาจจะได้ ติดที่เธอ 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 เฮ้ย ติดทุกคน ว้าว เรียบร้อย ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมขอตัวลาไปก่อน ก็สำหรับ EP นี้ผมก็มาฟาร์มเวลให้ถึงระดับ50นะครับ แล้วก็ได้รับกระดูกวิญญาณมากี่ชิ้นก็ไม่รู้นะ โคตรเยอะเลยนี่ เดี๋ยวผมเอาให้ดู 1 2 3 4 5 5 ชิ้น 6 ชิ้น โอ้โห แล้วมันเป็นกระดูกวิญญาณอันซ้ำด้วยนะทุกคน ก็สำหรับ EP นี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมก็ คลิปหน้าอาจจะมาเร็วๆนี้ก็ถ้าผมขยันนะครับผมก็ นี่ ใกล้จะถึงจุดจบของซีซั่นนี้แล้วนะครับ